สวัสดีค่ะ มาพบกับสวนแลนาเฮายามสายๆของวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์นะคะ วันนี้ทางสวนแลนาเฮาของเราจะพามาดูวิธีการเก็บพันธุ์หอมแบ่งค่ะ ที่เห็นอยู่ตรงหน้าก็คือเป็นหอมแบ่งที่เราถอนมาเมื่อวันก่อนนะคะ ที่เราลงคลิปไปประมาณ สี่วันแล้วค่ะ นี่ค่ะ พอเราถอนขึ้นมาจากแปลงแล้ว เราก็จะมาผึ่งลมค่ะ โดยการตาก อย่าให้โดนแดดนะคะ ก็คือเราเราใช้วิธีการตากโดยการผึ่งลม ไม่ได้ตากแดดโดยตรงค่ะ เพื่อที่ให้ใบเขาแห้งค่ะ ให้ใบเขาเหี่ยวแห้งลง แล้วเราก็จะมาทำการมัด เป็นมัดๆ แล้วก็จะเอาแขวนไว้ในที่ระบายอากาศได้ดี ก็คือทำไมเราถึงต้องมามัดตอนที่ใบเขาแห้งแห้งลงหน่อย เพราะว่าถ้าเผื่อใบเขาไม่แห้ง เนี่ยค่ะ อย่างอย่างตัวนี้ก็คือต้องรออีกประมาณ สองสาม วันถึงจะมัดได้ ถ้าเผื่อใบเขาไม่แห้งแล้วทีนี้เรามามัด พอเขาเริ่มแห้งตัวลง มันก็จะหลวมแล้วมันก็จะหลุดออกจากพวงได้อะค่ะ นี่ค่ะ แต่ถ้าเผื่อเป็นโทนสีนี้แล้วก็คือ เราสามารถมัดได้แล้วค่ะ ก็คือใบเขาแห้งแล้ว นี่ค่ะ หอมแบ่งที่เราจะมาทำพันธุ์นะคะ เราจะเป็นหอมแบ่งที่มีอายุสามเดือนนะคะ แต่ถ้าเผื่อเราจะมาไว้ทานหรือว่าจำหน่ายต้น หรือว่าทานต้นนะคะ เราจะเราจะปลูกแค่ประมาณหนึ่งเดือนครึ่งค่ะ แล้วเราก็จะเก็บจำหน่ายได้ แต่ถ้าเผื่อจะมาทำเป็นพันธุ์ค่ะ ทำพันธุ์ต่อปลูกต่อ ต้องต้องได้อายุสามเดือนเป็นอย่างต่ำค่ะ หัวถึงจะสมบูรณ์ นี่ค่ะ ปีนี้หัวสมบูรณ์มากเลยเลยนะคะ หัวจะใหญ่แล้วก็ต้นต้นจะแข็งแรงค่ะ เพราะว่าสวนเราจะปลูกแบบอินทรีย์แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ เราจะเราจะไม่ใช้ปุ๋ยเคมีหรือว่าสารเร่งอะไรทั้งนั้นนะคะ เราจะใช้เป็นพวกปุ๋ยหมักแล้วก็พวกน้ำหมักของสวนเราที่เราทำขึ้นมานะคะ ในการดูแลต้นหอมแบ่งของเรานะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปไปดูวิธีการมัดนะคะ ว่าเขามีวิธีการมัดยังไง ให้เวลาเราแขวนแล้วมันจะไม่ร่วงนะคะ ก็คือวันนี้จะมีมืออาชีพเลยล่ะค่ะ มามัดมามัดช่วยเรา เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะว่าเขามัดกันยังไง ตามมาทางนี้กันเลยค่ะ นี่ค่ะ หอมแบ่งที่เรามัดแล้วนะคะ ทยอยมัดค่ะ นี่ค่ะ ก็จะมีมืออาชีพเลยค่ะ สองท่าน เป็นพ่อใหญ่กับแม่ใหญ่แห่งสวนแลนาเฮานะคะ
อุ้ย
อ้าว
มันบ่ให้เกียรติหยังเลย
อันนี้บอแมนพ่อใหญ่บอค่ะ
อันนี้ยังหนุ่มอยู่เลย
อ๋อ
โสดน้ำ
ว่า อ๋อ โสดนำ อันนี้ประกาศเลยนะคะ
เออ
สาวๆท่านไหนที่ต้องการพ่อใหญ่ที่ยังโสด อ๋อ ชายหนุ่มที่ยังโสดติดต่อได้นะคะ คนนี้ยังโสดค่ะ โอ้ย โสดรอเนาะ ให้ให้เบิ่งหน้าเบิ่งค่ะ ให้เบิ่งหน้าแน่ โอ้ย ผู้สาวเป็นตาหมักเนาะ คือสิเป็นตาหมัดเก่งเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เรามาดูก่อนเข้าเรื่องเลยเข้าเรื่อง นี่ค่ะ หอมที่เขามัดเป็นพวงๆไว้อะค่ะ นี่ค่ะ ก็คือเรามัดเสร็จแล้ว แล้วเราก็จะไปแขวน แขวนไว้ในที่ที่ระบายอากาศได้ดีนะคะ หัวเขาก็จะแห้งๆ ประมาณนี้ก็คือเราจะทิ้งไว้สักประมาณเดือนครึ่ง เราก็สามารถที่จะนำไปปลูกต่อได้ แล้วก็ทางสวนเราจะมีการเก็บพันธุ์ไว้นะคะ ปลูกเองตลอดทั้งปีค่ะ ปีนี้ยังไม่มีจำหน่ายนะคะ เพราะว่าปีที่แล้ว หัวพันธุ์นี่คือเสียหายเยอะเนื่องจากฝนตกน้ำท่วมหัวเน่า เราก็เลยเหลือเหลือพันธุ์แค่นิดเดียวค่ะ ก็เลยยังไม่มีหัวพันธุ์จำหน่าย เดี๋ยวถ้ายังไงเราขอต่อสายพันธุ์อีกสักรอบนึง แล้วเราก็จะนำมาจำหน่ายหัวพันธุ์ให้ให้ลูกเพจให้ลูกค้าทุกๆท่านนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูแม่ใหญ่แห่งแลนาเฮานะคะ คนนี้แบบมืออาชีพเลยค่ะ เอาแม่ใหญ่คือหันหน้าหนี ให้สัมผัสเนี่ยค่ะ
บ่ว่าบุหัวออกจากมา
โอ้ยให้ถามแน
เอ อ่ ให้เขาถามแหน่
โอ้ย อยากถาม โอ้ย ให้คุยแน่ใกล้ๆ ให้เบิ้งอุ้ยยิ้ม
คือจังมื้อนี้คือซีเรียสแท้
ยิ้มแน่ไปหยังแม่ใหญ่
ยิ้มแน่ยิ้มแน่อุ้ยคนที่จะคืองามแท้คือปากแป้แท้
อุ้ย อ่ะอาจสิมีการใส่งานหนักเนาะค่ะ แล้วก็เลยแล้วก็เลยนั่งอุ้ยเฮ็ดปากแป้ๆอยู่เนาะ
เออโอ้เห็ดเห็ดบาปเราพูดเขาใส่แรงงานมานี่ยาย
<laughs> ยายกำลังเฮ็ดอีหยังคะนี่
โอ้กำลังมาหัวหอม
มันหัวหอม
อืมพันผักบัวแดง
โอ้ บ่อ๋ออะอันนี้เขากินต้นหรือกินหัวคะยาย
กินโจน
กินต้น อันนี้เฮาเก็บเฮาเก็บไว้ได้โดนบ่คะถ้าเผื่อเฮาสิเอาเป็นพันธุ์
กินไปสามเดือนกับกู
สามเดือนก็กู้
ทันทีเอาเห็นพัน
โอ้ ค่ะ
ทันที่เก็บกินเลยก็เดือนคือเก็บกินจนได้
อืมค่ะ
เก็บขายได้
โอ้มื้อนี้มื้อนี้มัดมัดได้จักมัดละคะนี่ใส่เบิ่งอ๋ออันอันนี้ผู้ใดมัดแม่นแม่นพ่อใหญ่มัดบ่คะ
นู่น
โอ้พูนโอ้แม่ใหญ่มัด
แม่ใหญ่
แม่ใหญ่อ่าเดี๋ยวดู
เนี่ยมันบอกแต่กูคนใหญ่เนาะก็บอกว่าคนยังเป็นหนุ่มอยู่
<laughs> หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดโอ้ได้เจ็ดมัดแล้ว อันนี้ข้างล่างยังมีอีกอยู่แม่นบ่คะ
มีครับมีข้างล่างมีอยู่ครับ
อ่ะอันนี้พ่อหนุ่มเนาะบ่บ่แม่นพ่อใหญ่เนาะ
ใช่ใช่ครับใช้ศัพท์ไม่ถูกครับไม่งั้นหงายเงิบนะ
โอ้ <laughs> โหดแห้งเนาะ เจ้าของสวนนี่โหดแห้งโอ้ยไผสิกล้าสัมภาษณ์อีกเนาะบัดทีนี้ นี่ล่ะค่ะ วิธีการเก็บหอมแบ่งอ่ะ อาจจะมีซาวแท็กบ้างนะคะ นี่ค่ะ แล้วพอเรามัดเสร็จแล้ว เราก็จะนำไปแขวนไว้ นี่ค่ะ เราก็จะนำไปแขวนไว้ในที่โล่งๆที่อากาศถ่ายเทสะดวกอย่างเช่น อ่ะ อย่างนี้ค่ะ ตรงนี้ตามขื่อแบบนี้เราก็แขวนได้นะคะ ต่างจังหวัดเนี่ยค่ะ เขาจะแขวนไว้อย่างนี้แหละค่ะ เพราะว่าลมมันจะระบายได้ดี แต่ว่าอย่าให้โดนฝนนะคะ เพราะถ้าเผื่อโดนฝนนี่คือหัวเขาจะจะงอกหรือว่าจะเน่าเสียเลยนะคะ นี่ค่ะ วันนี้จะใช้เวลาเกือบทั้งวันละค่ะในการมัดหอมแบ่งนะคะ โอ้ย พอใหญ่ขึ้นหาเกลียดแต่เป็นตาหาผู้สาวได้บ่ล่ะคะ
โอ้ยมึงสิไปไหนก็ไปไป เออบอกว่าเหตุงานเหตุการณ์อยู่นี่
<laughs> มันหอม มันหอมก็เฮ็ดหน้าแบบยิ้มๆนะคะ ยิ้มๆแล้วก็มัดบ่แม่นเฮ็ดเฮ็ดหน้าบูดๆโอ้ผู้นี่นี่ถ่ายทอดออกได้นี่ค่ะถ้าเผื่อแฟนคลับผู้สาวมาเบิ่งเขาสิว่าจั่งใดเขาจะโอ้พ่อใหญ่คือน่าเกลียดแท้น้อ
เอาเป็นเป็นเป็นคนจริงจังเฮ็ดอีหยังแบบจริงจังบ่แม่นว่าเฮ็ดเล่นเฮ็ดย้อๆแยะๆมันต้องซีเรียสคนเฮา
เวลามัดหอม <laughs> <laughs> ขนาดนั้นเลยบ่คะ
แม่น
<laughs> โอเคค่ะ วันนี้สวนแลนาเฮาของเราก็ทำทำคลิปเกี่ยวกับการเก็บพันธุ์หอมแบ่งนะคะ ก็คือถ้าเผื่อใครมีข้อสงสัยหรือว่าข้อแนะนำสามารถเสนอแนะเข้ามาได้นะคะ หรือว่าสามารถติชมแนะนำหรือหรือว่าสอบถามเข้ามาได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับสวนแลนาเฮาด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับสวนเราในการทำคลิปต่อๆไป คลิปที่มีสาระแล้วก็ไร้สาระบ้างบางครั้งนะคะ นี่ค่ะ โอ้มาดูหนุ่มใหญ่อะค่ะอ่ะหนุ่มใหญ่ไม่ต้องพ่อใหญ่นะคะ
หนุ่มซื่อๆหนุ่มไว้กระเตาะเออได้มันโอ้มันเป็นหยังมันก็วนเวียนอยู่ครับแต่หนุ่มใหญ่หนุ่มพ่อใหญ่อิหยังวะนี่บอกว่าเป็นหนุ่มไว้กระเตาะ
อ๋อหนุ่ม อ๋อ อันหนุ่ม ค่ะค่ะค่ะมาดูหนุ่มวัยกระต่อมัดหอมนะคะ
เออให้เสื้อได้ไหม
โอ้ยท่าทางจะคล่องเนอะโอ้ยเป็นตาแบบ ผู้สาวเห็นกับเป็นตาไปเป็นผัวอยู่ดอกค่ะนี่โอ้ยขนาดถามัด
โอ้ยขยันครับขยันอีหลีคนนี้ขยันแห้งครับ
<laughs> โอ้ยจบคลิปซ้ำนี้แล้วเนาะค่ะเนาะ
ไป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 
<laughs> ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูหอมแบ่งข้างล่างอีกโซนนะคะ ที่ยังที่ยังไม่ได้มัดค่ะ เดี๋ยวจะได้ทำการขนย้ายขึ้นมาแล้วก็มัดต่อนะคะ นี่ค่ะ หอมแบ่งอีกฝั่งนะคะ ที่เราจะทำการมัดวันนี้ค่ะ แต่ว่าด้านหน้าตรงนู้นก็คือยังมัดไม่ได้ยังเขียวอยู่ แต่โซนนี้ก็คือมัดได้แล้ว ส่วนแลนาเฮาก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับสู่ทางสวนเราด้วยนะคะ ช่องสวนแลนาเฮาค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ